เสือวุฒิแล้วก็สารวัตรมานิต
เสือ
แล้วก็
กองเสือ
กองเสือครับ
เสือด้วยนะพี่น้องที่อยู่ในค่ายเสือฟ้าเสือทุกคนเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับก้องศึกอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองโอ้โหตั้งเป้ายังไง
ก็
ในการชกมวยต่อไปนี้หลังจากนี้
ก็ อยากชกที่มันแบบ แบบต่อไปในระดับโลกครับ
อ๋อก็คือ
ต่อยอดไปใน
ก็คือพูดง่ายๆว่าโกอินเตอร์
ในระดับ ใช่ครับ
โกอินเตอร์เนี่ยหมายถึงว่าต้องเจอฝรั่งนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมนักมวยไทยก็เจอกันได้
เจอได้ครับ
ใช่ก่อนก่อนหน้านี้นี่พี่เห็นข่าวแวบๆนะว่าอยากจะเจอกับฉลาม
อ่า
ตรงตรง
พิกัดเท่าไหร่
ก็ แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
แล้วแต่เคยเจอยัง
ยังครับก็
อ่าเคยมีโอกาสนะ
ตั้งมาก็ชกได้ครับผม
อ่ะมีโอกาสนะ
มีโอกาส
มีโอกาสครับชกได้
ขอขอให้ให้น้ำหนักมันลงตัวหน่อยนึง ครับ อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
โคราชครับผม
อ่ะขอเป็นน้องชาวโคราชหน่อยนะ
ก็ขอบคุณพี่น้องชาวโคราชแล้วก็ เอฟ ซี คนครับที่เป็นกำลังใจครับวันนี้ก็ทำได้แล้วครับผม
ครั้งนี้ทำได้แล้วแล้วเป็นครั้งแรกชกกับต่างชาติพี่วิโรจน์ครับวันนี้วางเกมวางแผนยังไงครับ
จริงๆจริงๆวันนี้มันมันไม่ถูกคู่
อ๋อครับผมอืม
มันไม่ถูกคู่แล้วคืออย่างก้องศึกเนี่ย
มัน
ต้อง
มันต้อง มัน
ไปอีกระดับหนึ่งละ
มันต้อง
ใช่จริงๆจริงๆมวยไทยไม่มีตัวชกแล้วครับ
อืม อ๋อไม่มีตัวชกเลยเหรอพี่
ไม่มีครับ หามาได้เลยครับ
โอ้โหพิกัดเท่าไหร่นะพี่พิกัดเท่าไหร่
ไม่มีตัวชก เท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ ครับผมทีนี้ก็เลยต้องให้มาโกอินเตอร์
จริงๆนักมวยมัน มันไม่มีตัวชกแล้ว
อืม
ใช่เพราะว่าผมกำลังทำการบ้านอยู่ว่าจะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้
ครับผม อ๋อครับผม
ใช่ครับ เพราะว่าคือมันมัน หลายอย่างบางทีชกห้ายกมันมันค่าใช้จ่ายมันไม่พอ
อืมอืมอืม
มันมันก็จะอยู่สามสี่หมื่นเนี่ยมันจะไม่พอ
ครับ
พอดีแบกค่าใช้จ่ายตรงนี้มาเป็นหลายสิบปีอย่างเงี้ยมันทีนี้ทีนี้ก็คืออยากมีการเปลี่ยนแปลง
โอ้ อืม
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้อะไรเงี้ย
ครับผมแง้มได้ไหมฮะว่าเปลี่ยนแปลงยังไง
ครับ ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอดูพักหนึ่ง
อ่า
ได้อีกสักแป๊บหนึ่งก็เพราะว่าจริงๆ คือผมทำมวยนะผมอยากชกกับมวยเก่ง
อืม
มวยเก่งแล้วก็
ครับผม
ปล่อยคืออะไรก็ได้ที่มันเก่งอ่ะ
ครับ
เอามาเลยมวยไทยร้อยสามสี่ร้อยสามห้าทั้งหมดเก่งที่สุดในประเทศไทยอ่ะ
ร้อยสามสี่ร้อยสามห้าร้อยสามหก
ใช่ร้อยสามสี่สามห้าสามในประเทศไทยมาเลยตั้งแต่กับผมเนี่ย
ในประเทศไทย
คือผมเป็นคนชอบท้าทาย
อืมครับ
แต่แต่แต่คือมัน ถ้ามาเจอแบบนี้มันเสียเวลาผม
อืมอืมอืม
แล้วเสียเวลาเด็กด้วย
ครับผม
ก็คือทำมวยมาอยากตั้งใจตัวเก่งแล้วก็ให้มันมีค่าตอบแทนที่มันคุ้มค่า
ครับ
ผมแบกค่าใช้จ่ายมานี้ประมาณยี่สิบล้าน
พี่เสือวิโรจน์
กว่าจะได้มวยมาสองสามคน
โอ้โห มองมองในประเทศไทยเนี่ย
มันไม่มีตัวต่อยไม่มีไม่มีครับ
คิดว่าไม่มีอันนี้หมายถึงว่าศึกเกียรติเพชรใช่ไหมฮะ
ทั้งประเทศครับ
ทั้งประเทศไม่มีรถต่อยเลยเหรอ
ไม่มีตัว
โอ้โหเหลือเชื่อนะก็แสดงว่าเป็นเบอร์หนึ่ง
ผมผมจริงๆเนี่ยคือ ผมอยากชกกับตัวเก่งที่สุดในประเทศไทยแล้วก็
อืม
<coughs> แล้วให้ผม <coughs> ได้ชกที่มันมีค่าตัวที่แพงกว่านี้
ครับหมายถึงว่าสามารถที่จะกลับไปชกห้ายก
คือห้ายกก็ได้ก็คือเอาตัวที่เก่งที่สุดมาชกกับผม
อืม ครับผม
ใช่ครับ
ถ้าสามยกเนี่ยเป็นนักมวยต่างชาติก็ต้องก็ต้องเอาเกรดเอ
ก็คือคือคือผมต้องจริงๆนะผมก็อยากชก <coughs> ใครกับใครก็ได้สามยกเนี่ยแต่คือมันก็ไต่เต้าไปอยู่แล้วมันก็คือถามว่าเขาชกก็ไม่น่าเกลียดหรอกแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยวันแชมเปี้ยนชิพอะไรเงี้ย
ครับผม อืม ครับผม
ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้มันมันตอนนี้ค่าใช้จ่ายมันบีบผมเยอะ ผมก็จะเลิกอยู่แล้ว
อ๋อ เออเหลือฮะ
ใช่ผมว่าจะเลิกเร็วๆนี้แหละเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันไม่พอทีนี้จริงๆเนี่ยนักมวยนะผมอยากให้เป็น ผมผมรักมวยนะแต่คือผมอยากให้มวยผม
ครับ
ถึงจุดสูงสุดแล้วก็ จริงๆมวยไทยเนี่ยมันสมควรที่จะถึงจุดสูงสุดได้แล้ว ก็คือก็คือคือหาตัวที่เก่งๆมาต่อยกับผมหน่อย
อ่าครับผม
อ่าใช่ผมผมผมอยากให้ ลูกศิษย์ผมลอง
ครับ
อะไรเงี้ยครับผม
ก็ ก็ต้องก็ต้องก็ต้องฝากไว้ถึงผู้บริหารอาร์
ก็คือ
ดับเบิลยู เอส นั่นแหละ
คือ ก็เอามาเลยครับ
ครับผม
อาร์ บี เอส ผู้บริหารไหนก็เอามาได้เลยเพราะผม
เออ
ผมทำมวยมาเพื่อจะชกมวย
อืมครับผม
ใช่ก็คือเวทอะไรเงี้ยให้ให้คือเวทให้มันเวทเก่งที่สุดอ่ะ
ครับ
ยังยังสามสี่สามห้าสามหกเนี่ย
อืม
เอามาเลยที่เก่งที่สุดมวยไทยห้ายกเนี่ยคือตอนนี้ผมอยากลอง ใช่เอามาเลยมาเลยได้ครับ
ครับผม
ก็คือโปรโมเตอร์ไหนก็ได้ผมยินดีรับใช้
ครับทุกทุกโปรโมเตอร์
ทุกโปรโมเตอร์
อ่า
อ่าผมผมชก
ครับ
แล้วก็ให้ให้
พร้อม
ค่าตัวพอให้ผมค่าได้ชักได้ค่าใช้จ่ายหน่อยได้ไหม
เอ่อครับผมคือคือพูดง่ายๆว่าพี่เสี่ยไพโรจน์เนี่ยพร้อมที่จะข้ามศึกไปชกกับทุกศึก
ใช่ครับผมผม คือผมยินดีที่รับใช้ทุกคนนั่นแหละทุกศึกนั่นแหละก็คือก็คือเพราะว่ามันบางที
อ่าอ่าครับผม
บางทีซ้อมรอต่อยเนี่ยมันซ้อมนานเกิน
อืม
สองเดือนเนี่ยผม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 จะรอนานเพราะว่า
อ่า
อย่างผมอยากเอาเป็นว่าผมอยากเจอตัวที่เก่งอ่ะ
อ่า
ร้อยสามสี่ร้อยสามห้าร้อยสามหกนี่มาเลยก็คือเอาตัวไหนมาก็ได้มาต่อยก้องศึก
ครับผม ครับ
ผมพร้อม
เอาละครับผมเชื่อเหลือเกินว่าโปรโมเตอร์หลายๆศึกนี่เขาคงจะ
โอเคครับ
<laughs> คงจะได้ยินกันแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ โอเค
ครับผม
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณมาก
มากครับ
ครับ
ครับผม